สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับ ตำรวจภาคสี่จับแก๊งสกิมเมอร์มาเล ตระเวนกดเงินตามตู้เอทีเอ็มในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ห้าแปด ที่ผ่านมานะครับ ที่บชน.ภาคสี่จังหวัดขอนแก่น พลตำรวจตรีจตุพล ปานรักษา รองผู้บัญชาภาคสี่ พร้อมพลตำรวจตรีพีระพงศ์วงษ์สมาน ผู้กำกับการสืบสวนบช.ภาคสี่นะครับ พลตำรวจตรีจิตรจรูญ ศรีวนิช ผู้กำกับการภูธรจังหวัดขอนแก่นนะครับและเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนร่วมกันแถลงข่าวจับกุมนาย อึงก๊อกฮอยอายุ สี่สิบหก ปีสัญชาติมาเลเซีย และนายสมชายวัฒนาแสนสุขอายุ ยี่สิบสี่ ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสามสี่ทับสอง หมู่สี่ ตำบลสบป่องอำเภอ ปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ก่อเหตุ ขโมยข้อมูลภายในบัตร เอ ที เอ็ม ของผู้เสียหายร่วมกว่า สิบเอ็ด รายตระเวนกดเงินตามตู้ เอ ที เอ็ม ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นมูลค่าความเสียหายประมาณ สามแสน บาทนะครับ พันตำรวจ พลตำรวจตรีจตุพลเผยว่าหลังจากมีผู้เสียหายหลายรายเดินเข้ามาแจ้งความเจ้าหน้าที่สืบสวน กระทั่งทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายอึ่งก๊อกฮอย ที่มีภรรยาเป็นคนไทยและเป็นพี่สาวของนายสมชาย ได้ชวนนายสมชายพร้อมกับนางพุทธมาศยาใจอายุ สามสิบสอง ปีและนางชบาศรีชาติ อายุ สามสิบ ปีออกตระเวนติดตั้งเครื่องสกิมเมอร์ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารต่างๆประมาณ สิบ ตู้จากนั้นจะนำข้อมูลที่ได้ไปทำบัตร เอ ที เอ็ม ใหม่ แล้วนำไปกดเงินจากนั้นนำเงินมาแบ่งกัน โดยนายอึ่งก๊อกฮอยและนายสมชาย ไปซ่อนตัวอยู่บ้านหลังที่ถูกจับกุมส่วนนางพุทธมาศและนางชบาหลบหนีไปอยู่ประเทศมาเลเซียตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม ที่ผ่านมานะครับ พลตำรวจตรีจตุพลกล่าวว่าขณะเข้าจับกุมผู้ต้องหาทั้งคู่ มีชาวบ้านจำนวนหนึ่งมาขัดขวางเนื่องจากนายอึ่งก๊อกฮอยแจกจ่ายเงินให้กับชาวบ้าน จนเป็นที่รักของชาวบ้านในหมู่บ้านต้องมีการเจรจาอยู่นานเป็นชั่วโมงจึงยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปจับ กุมตัวคาดว่าแก๊งดังกล่าวน่าจะเป็นขบวนการใหญ่ ก่อเหตุในหลายจังหวัดนะครับและนำข้อมูลไปขายให้กับชาวต่างประเทศเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ออกหมายจับนางพุทธมาศและนางชบาแล้ว พร้อมประสานกับ ทางการประเทศมาเลเซียให้ติดตามจับกุมส่งตัวกลับมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะครับ